อ่าขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีของทางเรากันก่อนเลย ร้าน CookieLand Shop นะคะ รับบริการเติมเกมราคาถูก รวดเร็ว เติมไวนะคะ และร้านเนี่ยยังจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายอีกด้วยสำหรับใครนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกมนะคะ ถ้าเติมสนุกไม่สะดุดนะคะ ต้อง CookieLand Shop เลยค่ะ ยังไงนะคะเซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีของทางเซฟกันไว้ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะเซฟแปะ contact ไว้ที่ description แล้วนะคะ สามารถคลิกดูได้เลยค่ะ และอีกหนึ่งสปอนเซอร์ใจดีของทางเรากันเลยนะคะ ร้านตุ้มตามช็อปนะคะ ร้านขายรหัสดองเกมนะคะ คุกกี้รันคิงดอม Cookie Run Tower และเกมอื่นๆอีกหลากหลายเกมมากเลย ไอ ดี เนี่ยเริ่มต้นที่ สิบ บาทด้วยกันนะคะ จะเห็นว่ามีเป็น ไอ ดี นะคะสุ่มดองเพชรเนี่ยเริ่มต้นที่ หมื่น เพชรเลย ซึ่งสำหรับใครนะคะที่อยากจะลองหา ไอ ดี เริ่มต้นดูนะคะ สามารถมาจับจองกันได้เลย หรือใครที่สนใจนะคะ เซฟแนะนำร้านนี้เลยนะทุกคนสามารถคลิกนะคะที่ลิงก์ description ด้านล่างได้เลยนะคะ เซฟแปะไว้ให้แล้วนะทุกคน ขอให้มาซื้อกันเยอะๆนะคะ ซื้อปุ๊บได้รหัสปั๊บนะคะ บอกเลยง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน สวัสดีทุกๆคนเลยค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง 8bahtz นะคะ วันนี้จะพาทุกคนเนี่ยมาดูกันในส่วนของนะคะเอ่อการนะคะจัด TierList ในส่วนของ พี วี อี โหมดนั่นเองหรือการตะลุยด่านนั่นเองค่ะ จากที่ได้ลองลงมานะคะในส่วนของการลงด่านทั้งโหมดปกติ โหมดมืดนะคะระดับ Master หรือในส่วนของ Beast Yeast นะคะ ซึ่งจากที่ลองลงเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายทีมเนาะที่เราจะใช้งานกัน ซึ่งนะคะเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยเซฟจะมาบอกเนาะว่าเอ้ยตัวไหนเนี่ยที่ปั้นมาแล้วนะคะ ค่อนข้างคุ้มมากๆ ใน part นี้นะคะอาจจะเป็นการโฟกัสแค่การลงด่านเนาะแต่ก็จะมีบางตัวค่ะที่เอ้ยอาจจะสามารถลง arena ได้ด้วย ก็เซฟอาจจะมีการพูดปลายๆนะคะ ว่าแบบเอ้ยตัวเนี้ยโอเคนะคะปั้นมาแล้วเนี่ยคุ้มมากๆเลยนะนะคะ เดี๋ยวเซฟก็จะจัด TierList แล้วก็จะอธิบายนะคะ บางตัวเนาะที่สำคัญสำคัญนะคะ ให้ทุกคนได้ดูกันนะว่าเฮ้ยตัวเนี้ยมันดีจริงนะคะ แล้วก็ปั้นมาเถอะเนาะถ้าเกิดสมมติว่าเรามีตัวละครนั้นๆนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเนี่ย ทุกคนจะหยุด pause ไว้ก่อนก็ได้ และลองจัด TierList ของเพื่อนๆดูก่อนก็ได้เช่นกันนะคะ เซฟจะแปะลิงก์นะคะ ไว้ด้านล่างเลยนะคะสำหรับการจัด TierList นะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูไปพร้อมกันนะคะ ก็ไปดูพร้อมกันได้เลยค่ะ let's go โอเคค่ะทุกคนนะคะสำหรับ tier เอ่อ เอส เอส นะคะก็จะเป็น tier ที่เซฟรู้สึกว่าโอเคนะคะเซตนี้ถือว่าค่อนข้างดีมากๆนะคะสำหรับการลงด่านนั่นเองนะคะก็อ่าเดี๋ยวจะมีนะคะพ่อดาไปอีกสักตัวหนึ่งโอเคค่ะอันนี้ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจสำหรับใครที่เป็นมือใหม่แล้วบอกว่าเฮ้ยฉันไม่มี awake สักตัวเลยหรือไม่มีแม้กระทั่งตัว beast นะคะสักตัวเนาะอาจจะมีแค่แบบน้องครีมสดอย่างเงี้ยทุกคนไม่ต้องตกใจอันนี้คือเซฟจะบอกว่าเป็นกลุ่มที่ปั้นมาแล้วคุ้มที่สุดแล้วก็ช่วยในการลงด่านได้ค่อนข้างดีมากๆนะคะคือเซต เอส เอส ส่วนเซต S อะเดี๋ยวเซฟจะจัดเป็นตัวที่เราปั้นกันง่ายมากๆนะคะให้เนาะทุกคนไม่ต้องตกใจกันไปนะคะขออธิบายนะคะแต่ละเอ่อ ranking ก่อน เอส เอส เนี่ยเซฟถือว่าเป็นตัวที่อ่ะถ้ามีติด ไอ ดี จะดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ค่อนข้างอเนกประสงค์ใช้ได้หลายโหมดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะก็คือมันค่อนข้างที่จะโกงเนาะในบางในบาง part เช่นพ่อดาร์กนะคะถ้าเกิดว่าตอนที่เซฟเซตทีมลงด่าน Beast Yeast เนาะก็สามารถช่วยในการลงด่านได้ค่อนข้างดีได้เกือบทุกด่านเลยนะคะอาจจะยกเว้นในส่วนของหกขีดสามสิบไปนะคะในแบบระดับ hard เนาะนะคะในส่วนของพ่อดาร์กนะคะตอนที่เซฟลงเนี่ยเซฟจะใช้นะคะจาก arena ได้เลยนะคะหรือถ้าเกิดของใครนะคะที่พ่อดาร์ก awake แล้วแล้วยังเอ้ยใช้ครูทำมายืนไม่ไหวนะคะลองเนาะทุกคนลองใช้ในส่วนของ ลดความเสียหายล้วนนะคะมาช่วยได้เหมือนกันเนาะนะคะในส่วนของพ่อดาโกโก้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเอาในส่วนของโกชีสนะคะที่ awake แล้วเนาะบอกเลยนะคะว่าทุกคนมันดีมากๆใครนะคะยังไม่ได้นะคะน้องโกชีสทำ quest นะทุกคน quest เนี่ยไม่เยอะมากนะคะแล้ว loop การันตีเนี่ยมันแค่หนึ่งร้อยห้าสิบอันหนึ่งเนาะทุกคนอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบโลนะคะก็คือสามารถอ่ามีกันทุกคนได้เลย เป็นตัวหนึ่งนะคะที่เซฟแนะนำว่าเอ้ย การทำ quest เนี่ยมันคุ้มมากๆนะคะแล้วก็ถ้าพูดถึงการลงด่านเนาะเซฟรู้สึกว่ามันเป็น damage หนักค่ะแล้วก็ตอนนี้เราอาจจะหาได้ง่ายเนาะเนื่องจากว่าหนึ่งค่ะตู้ raid สองมีกิจกรรมเนาะที่เอาไว้ให้กับเราเนี่ยในการที่หาน้องเนี่ยได้ค่อนข้างไม่ยากมากนะคะใน patch นี้เซฟก็เลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะคะลองลองเขาเรียกไงลองใช้งานน้องดูเนาะคือมันสามารถปั้นมาแล้วเนี่ย arena ก็ใช้ได้นะคะลงด่านก็ใช้ได้ดีนะคะในการอ่าเคลียร์มอนเนาะแล้วก็คือ damage มันเป็นหมู่เลยค่ะทุกคนแล้วมันก็เคลียร์มอนได้ค่อนข้างดีนะคะตรงนี้ก็เลยอยากจะแนะนำให้ใช้งานซึ่งท็อปปิ้งนะคะก็จะเป็นโจมตีล้วนค่ะตรงนี้นะคะบิสกิตเนาะเซฟอะแอบใช้ของ arena มาด้วยนะคะมันก็เลยแบบเออยังสามารถลงได้อะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะก็ อยากจะให้ทุกคนเนี่ย ปั้นมานะคะ ในส่วนของโกชีนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของตัวนะคะ อ่า Beast นะคะทั้งสองตัวเลยเนาะแม้กระทั่งน้อง Burning Spike กับตัวของอ่า Mystic Flower นะคะสองตัวนี้นะคะบอกเลยว่า damage แรงในส่วนของ Burning Spike ส่วนตัวของ Mystic Flower heal ค่อนข้างดีค่ะ การที่น้องมีอะไรนะรังไหมดักแด้อันนั้นอะคือแบบว่า the best มากๆนะคะสำหรับการลงด่านเนาะก็จะเห็นนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยคนเรานะคะจะใช้ตัวที่เป็นตัว heal อะค่ะ ก็คือ สอง ตัวนี้แหละทุกคน ไม่เป็น Mystic Flower กับเอ่อครีมสดเนาะก็เป็น Mystic Flower กับชูครีมนะคะ จะมี สอง ตัวนี้ที่มักจะใช้งานอยู่บ่อยๆค่ะ อ่านะคะก็ในส่วนของ Burning Spike เนาะก็เป็นตัวที่เซฟจะใช้ในส่วนของโจมตีนะคะ ในการใช้งานนั่นเองนะทุกคนก็ใช้จาก arena ได้เช่นกันค่ะ คือจะเป็นตัวที่ปั้นมาแล้วเนี่ยคือหนึ่ง arena เนาะก็ลงได้นะคะ ด่านก็ลงโอเคเลยเนาะเป็นตัวเหมือนกึ่งแทงค่ะค่อนข้างดีมากๆ Mystic Flower นะคะเซฟจะใช้เป็น cool time ล้วนค่ะ ออฟลองลดความเสียหายเนาะแต่ถ้าเราลงในส่วนของบิสยีสนะคะ ก็เน้นใส่เป็น cool time ให้ครบก่อนเนาะเพราะว่าออฟลองเนี่ยมันจะใช้ไม่ค่อยได้ผลสักเท่าไหร่นะคะ ต่อมาค่ะในส่วนของครีมสดนะคะ cool time ล้วนเลยลูกนะคะ แล้วก็ได้จากได้รับฟรีนะคะ จากเขาเรียกไงเหมือนวิหารอะไรซ้ายมือใน map เนาะทุกคนที่มันแบบว่าให้อ่าสุ่มระหว่าง Snapdragon เนาะเยติ แล้วก็น้องครีมสดนะคะ เลือกครีมสดมา arena ก็ใช้งานได้เช่นกันค่ะ ต่อมาค่ะนักธนูนะคะแห่งสายลมนะคะ ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำ damage ค่อนข้างดีค่ะ ก็มีติดไว้ใน ไอ ดี ค่อนข้างดีมากๆเลยเนาะบางด่านนะคะ น้องเป็น main damage หลักเหมือนกันนะคะ แต่ก่อนเราจะใช้แคมูเร่ใช่ไหมถ้าเรามีน้องนักธนูเราก็จะใช้นักธนูในการที่จะอ่า เขาเรียกไงเร่ง damage แล้วก็ทำ damage ได้แรงนะคะ น้องค่อนข้างมีผลกับเวลาเราตีบอสหรือตีด่านมากๆเลยค่ะ damage ค่อนข้างแรงมากๆนะคะ ของต้องมีจริงๆค่ะ แอบหายากนิดนึงในช่วงนี้เพราะเนื่องจากว่าตู้กิจกรรมเนาะมันหมดไปสักพักแล้วนะคะ ก็เลยแบบว่า เออ ถ้าใครมีอ่ะคือปั้นไว้นะดีมากๆ ลง arena คือแจ่มมากๆเลยนะคะ ในส่วนของอ่าบิสกิตเนาะก็น้องจะใช้เพิกเฉยนะคะ ก็คือใช้ได้ทั้ง arena แล้วก็การลงด่านเลยค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของ Tier S นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเนาะว่ามีตัวไหนกันบ้างนะคะ อ่านะคะ ในครั้งนี้เนาะก็นะคะเซอร์ไพรส์หมดเลยนะคะ ในส่วนของ Tier S นะคะ ก็ทำไมถึงเป็นเซตนี้เนาะทุกคน เดี๋ยวเซฟอธิบายก่อนนะคะ เนื่องจากว่าถ้าเกิดเราพูดถึงนะคะ สมมติเราใช้ทีมบนเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทีมไหนนะคะ หรือตัวไหนที่จะไปแทน ทีมของตัวบนได้บ้างหรือทดแทนนะคะในบางตำแหน่ง เช่นถ้าเซฟยกตัวอย่างนะคะ อัศนีค่ะ น้องอัศนีนะคะ น้องมี damage เนาะนะคะ แต่อาจจะยืนได้ไม่ถึงมันเนื่องจากน้องอยู่เป็นตัวหน้าสุดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วน้องพอทำ damage ได้บ้างเนาะแล้วก็ damage หมู่ได้นะคะ ซึ่งน้องจะมาแทนน้องในส่วนของ สอง ตัวนี้นะคะ ที่จะมาแทนตำแหน่ง damage ด้วยนะคะ แล้วก็ตำแหน่งที่ พอช่วยแบบกึ่งแทงได้หน่อยนะคะ อาจจะไม่ได้แทงมากจะมากขนาดนั้น ต่อมาค่ะแคมมูเร่ค่ะ เป็นตำแหน่งที่ปกติเนาะเราจะมาใช้นะคะ แทนน้องสายลมนะคะ ในกรณีที่ถ้าไม่มีสายลมเนาะก็จะใช้เป็นน้องค่ะเนื่องจากโจมตีระยะไกลเหมือนกัน แล้วก็คิวบอลได้ดีมากๆสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มเล่นนะคะ มือใหม่เลยแล้วรู้สึกว่าไม่มีตัว damage เลยในทีมนะคะ แบบอ่ะมี tank มี heal ละ heal ได้ฟรีตัวแท้งอาจจะได้จากเอ่อ ตู้สักตู้หนึ่งนะทุกคนนะคะ สักตัวหนึ่งแล้วมีตัวแทงค่ะ damage ค่ะ เราสามารถเอา mileage นะคะ ไปแลกร้าน mileage ได้เลย สองพัน mileage ก็จะได้แล้ว หนึ่ง ตัวละครนะคะ น้องแคมูเร่ก็สามารถนำมาใช้งานได้เลยนะคะ บอกเลยนะทุกคนว่าเฮ้ยมันเป็นตัวที่สำหรับเซฟนะสำหรับเซฟนะ คุ้มมากๆนะคะหนึ่งตีบอลกิวได้ด้วย คือปั้นมาเนี่ยได้ใช้งานแน่นอน ต่อมาค่ะน้องอ่า อ่านัทแม็กไทเกอร์คือ patch เนี้ยต้องบอกว่าเซฟรู้สึกว่ามันสามารถช่วย heal ได้ดี ถ้าเกิดใครที่เล่นก่อนหน้านี้แล้วสุ่มน้องออกมานะคะ สามารถใช้งานได้นะคะ หรือถ้าเกิดแบบใครที่มีกำลังในการทำอะไรนะ เอ่อ carry พิเศษก็สามารถใช้น้องชูครีมได้ค่อนข้างคุ้มมากๆนะคะนัทแม็กไทเกอร์เป็น cool time ล้วน ชูครีมเป็น cri ล้วน ต่อมาค่ะในส่วนของจอมโจรนะคะ น้องจอมโจรเนี่ยนะคะ เป็นตัวที่สามารถทำ damage ธาตุนะคะ ได้แรงขึ้นมาเพราะเนื่องจากน้องเป็นการเหมือนช่วย buff damage ตรงนี้ค่ะนะคะ ก็เลยเป็นหนึ่งตัวที่รู้สึกว่าค่อนข้างใช้งานเยอะมากๆเลยนะคะ ตีบอสกิลก็สำคัญนะ ค่ะต่อมานะคะก็จะมีในส่วนของน้องปะการังค่ะ ทุกคนก็จะเฮ้ยเราใช้น้องปะการังด้วยเหรอปะการังเนี่ยนะคะเซฟรู้สึกว่าเป็นตัวหนึ่งที่ support ทีมได้ดีค่ะ คือหนึ่งเพิ่มความเร็วโจมตี เพิ่มให้กับใคร สามารถช่วยเพิ่มให้กับแคมบูเร่ค่ะ แล้วก็ช่วยเพิ่มให้กับน้องสายลมตรงนี้นะคะทำให้เอ่อมันสามารถช่วย buff ได้ดี แล้วก็มีโล่พลังชีวิตให้อีกด้วยค่ะ ถ้าเกิดในด่านไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องยืนยื้อบอสนะนะคะ น้องอาจจะช่วยตรงนั้นได้ ในการ เปิดโล่ให้แล้วก็ในส่วนของเอ่อความเร็วโจมตีที่ได้รับเพิ่มขึ้นมานะคะ ต่อมาค่ะนะคะก็ในส่วนของเยติค่ะเยติได้รับฟรีนะคะเนื่องจากน้องเป็นตัว special และไม่โดน damage ใดๆตัวน้องเป็นตัวแทงที่ดีนะคะ ทุกคนดูดซับ damage ให้เพื่อนนี่คือดีมากๆเลย แต่ข้อเสียค่ะคือฮิวเบา ก็เลยอาจจะไม่ได้เอานำมาใช้ในสล็อตไหนสล็อตหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเอามาใช้ง่ายจริง จะเป็นตัวแทงที่ดีมากๆเลยค่ะ แทนสองตัวนี้ได้เลยนะคะ คืออ่าถ้าเกิดจัดเซตมือใหม่ที่ง่ายมากสำหรับสำหรับการลงด่านเยติค่ะหนึ่งตัวแคมูเร่ค่ะจอมโจรสามเนาะอีกสองตัวเป็นตัว heal ไปเลยทุกคนจะเป็นอ่ามิสติกฟาวอ่าน้องครีมสดหรือชูครีมหรือปะการังตรงนี้ค่ะ สามารถลงด่านได้เลยแล้วค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ และในส่วนของ ระดับ A นะคะ ก็อันนี้ค่ะทุกคนถามว่าทำไมระดับ A เนี่ยบางตัวมันก็เก่งทำไมเซฟถึงไม่ได้เอาไประดับ S เนาะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราลองจัดอ่าสล็อตใช่ไหมคะ เรามีทั้งหมด ห้า สล็อตเนาะตัวที่เราเนี่ยมีสมมติเซตมีเซตสองเซตข้างบนเนาะมันก็ค่อนข้างที่จะเบียดกันมากๆแล้วนะคะ แล้วก็ตัวเนี่ยมันค่อนข้างครบแล้ว ตัวที่เป็นระดับ A เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะ เช่นในกรณีที่ถ้าเราไม่มี เอส เอส หรือในส่วนของ Tier S ตรงนี้ เราก็จะใช้นะคะ Tier A เนี่ยขึ้นไปแซมค่ะ เช่น บางด่านเนาะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันทำให้แบบคุกกี้เราอะบาดเจ็บมากๆซึ่งไม่มีตัวไหนที่รักษาการบาดเจ็บได้ หรือตัวที่ลดการบาดเจ็บเนี่ยในส่วนของแถวบนอ่ะมันไม่ค่อยมีนะคะ Mythic Flower ช่วยได้จริงค่ะลังไหมพอช่วยได้บ้างเนาะแต่มันก็ไม่สามารถทำให้หายบาดเจ็บได้ขนาดนั้น ซึ่งตัวที่จะช่วยเรานะคะก็คือมันจะมีตัวที่ล้าง buff ไปเลยก็คือน้องสมุนไพรแต่ว่าเนี่ยค่ะฮิวไม่ทันกินแน่นอน ก็จะมีอีกหนึ่งตัวนะคะที่พอลดในส่วนของการบาดเจ็บได้ก็คือจะเป็นปู่เพียวค่ะ ซึ่งฮิวค่อนข้างแรงเราก็อาจจะใช้ปู่เพียวได้นะคะ หรือแม้กระทั่ง feel ของการที่เป็น damage สามตัวนี้นะคะสามารถทำ damage หมู่ได้ดีนะคะ หรือถ้าเราต้องการบางด่านเนาะเช่นบางด่านเนี่ยเฮ้ย damage เราไม่พอ แต่เราต้องการตัวที่จะคอยแบบเหมือนกับว่าอ่าหนึ่งค่ะเถาวัลย์เนาะนะคะทำให้มอนเนี่ย slow ช้าลง หรือการทำให้มอนติดหลับค่ะจะได้เดินมาหาถึงตัวเราเนี่ยช้าลง หรือต้องการแช่ freeze ให้น้องเนี่ยนะคะถึงตัวเราช้าลง ก็จะมี สาม ตัวนี้ที่สามารถทำ damage หมู่ได้ และเหมือนจ่าย ซี ซี ให้ได้ค่ะ ตรงนี้เผื่อใครอยากจะลองไปปรับใช้ดูก็ได้เช่นกัน ต่อมานะคะตัวแทงเนาะสำหรับเซฟนะคะ มันจะมีอีกนี่สี่ตัวนะคะที่แทงได้ดี ตรงนี้ค่ะในกรณีที่ตัว tank heal ตัวเองได้ด้วยนะคะ ในช่วงของการใช้ skill ตรงนี้ค่ะเอาไว้ buff นะคะตัวของ damage เช่น ตรงนี้ค่ะถ้าเกิดตัว damage เราตายง่ายนะคะ มีฟินองเซียเนาะก็จะ buff ให้กับตัวที่พลังโจมตีสูงสุดก็จะมีแบบอะแคมโมเร่หรือน้องนัทธนู น้องก็จะได้รับ buff ตรงนี้ไปทำให้น้องเนี่ยเหมือนได้เดโวนะคะ แล้วก็ทำให้น้องถึกขึ้นประมาณนั้นค่ะ แล้วก็โจมตีแรงขึ้นด้วย โดนัทค่ะเป็นการชะลอมอนนะคะ ก็คือจะสาบให้อีกฝั่งเนี่ยเป็นโดนัทยกเว้นตัวบอส เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ พอเป็นโดนัทปึ้งนะคะ เราก็จะสามารถมีเวลาในการใช้ skill แล้วก็ kill บอสได้แถมลดพลังป้องกันให้บางส่วนด้วยนะคะ Dark Choc เอ้ย Dark Choco นะคะ ตัวน้องเนี่ยอาจจะต้องแอบทำ candy วิเศษนะ มันก็คือทำ candy วิเศษปุ๊บนะคะ ใช้งานนะช่วยลดเกราะได้นะคะ combo กับธาตุมืด ต่อมาค่ะตัว damage อีก สอง ตัวนะคะที่เซฟรู้สึกว่าโอเคอ่ะสามตัวเลยก็ได้นะคะสองตัวนี้โอเคมากๆก็คือเป็นอ่ะไฟอ่าสายฟ้า สายฟ้าตรงนี้เนี่ยเราได้ใช้ในส่วนของ Beast อยู่แล้วนะคะ Beast Rage เนาะแล้วก็อ่าตีบอสนะคะบางตัว แล้วก็จะบอกว่า สอง ตัวนี้ค่ะ พอช่วยในการทำ damage ได้บ้าง แต่อาจจะไม่ได้ใช้บ่อยเนื่องจากว่าน้องค่ะ สอง ตัวนี้ตายค่อนข้างง่าย น้องอาจจะไปลงในส่วนของโหมดที่เป็นอีเวนต์ซะส่วนใหญ่นะคะ ก็เลยเอามาอยู่ใน tier A ด้วยเนาะเนื่องจากว่าโหมดลงด่านแบบพวกอีเวนต์ปกติอะค่ะ ก็ถือว่าเป็นการลงด่านชนิดนึงเช่นกันเซฟก็เลยหยิบน้องนะคะ ติดไม้ติดมือออกมาด้วยค่ะ นะคะแล้วก็จะมีตัวใหม่นะคะชีสลมควันเนาะช่วยลงด่านดีไหมมัน combo กับธาตุดินค่ะนะคะ เพื่อนๆก็อาจจะเหมาะสำหรับมือใหม่นะปัจจุบัน เนื่องจากว่ามันมีตู้ rate ของน้องอยู่ น้องก็จะสามารถสุ่มสุ่มหาได้ง่ายใช่ไหมคะ ก็สามารถนำมาใช้งานได้ หรือถ้าเกิดว่าสุ่มมาแล้วแล้วแบบเออมีตัวที่แบบสอง tier นี้แล้วก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะเอออันนี้เป็นเหมือนอีกหนึ่งทางเลือกให้กับทุกๆคนหนึ่ง option เลยประมาณนั้นเนาะทุกคนแล้วก็ ในส่วนของ Rockstar นะคะ Rockstar ก็จะเป็นตัวฮิวอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างดีเหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดไม่ได้มี สามสี่ ตัวข้างบนนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่สามารถใช้งานได้ แล้วก็ปั้นมาเนี่ยนะคะ สามารถลงด่านได้ ตีบอสกิลได้นะคะ ก็ปั้นมาแล้วคุ้มแน่ๆค่ะ นอกนั้นนะคะ บี ซี นะคะ ก็อยู่ที่แต่ละคนเลยเนาะว่าจะใช้งานไหม หรือถ้าเกิดใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ สามารถใช้งานไปก่อนได้ แล้วถ้าเกิดติดด่านไหนที่มันยากๆเนี้ยค่ะ เราค่อยหาตัวข้างบนนะคะ เอามาใช้งานก็ได้เช่นกัน เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องสะสมเพชรไปเรื่อยๆแล้วใครที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่ อ่าลงด่านปุ๊บเฮ้ยยังไม่มีตัวละครมากขนาดนั้นเนาะ มันก็เลยทำให้อ่ะแอบแอบเลือกยากนิดนึงตัวละครที่ใช้ลงด่านเราก็ต้องกัดฟันลงด่านไปก่อนเนาะทุกคน แล้วก็มีเพชรจำนวนหนึ่งถึงจะเอาไปสุ่มนะคะ คุกกี้ต่อนั่นเอง นะคะ ก็แนะนำว่าเอ่อลองดูก่อนเนาะ เอส เอส กับ S นะคะ ใครมีตัวไหนบ้าง เสร็จปุ๊บค่อยๆไล่ดูลงมาเรื่อยๆค่ะนะคะ เช่นอ่ะ เอส เอส ไม่มี S ไม่มีอ่ะเอามาปั้น tier A ก่อนได้อ่าทำให้อะไรเขาเรียกไงนะอ่ารวมทีมก่อนเนาะแล้วดูว่าเฮ้ยตรงไหนที่เรายังขาดอยู่บ้างนะคะ ตัวเกมถ้าจะไม่ผิดอ่ะเหมือนจะแจก Ancient หนึ่งตัวหรือสองตัวเนี่ยแหละทุกคนจะไม่มั่นใจว่าจะแจกให้ผู้เล่นใหม่ด้วยหรือเปล่านะคะ มันจะมี quest ให้ทำของ Ancient เนาะก็จะมีแจกไม่เป็นโกชีสก็อ่าซิลิลี่ใช่ไหมเลือกตัวใดตัวหนึ่งเนาะก็อาจจะเลือกโกชีสไปเพราะตอนนี้มัน awake อยู่นะคะ แล้วก็อีกเซตหนึ่งก็จะมีพ่อดาร์กนะคะ ปู่เพียวแล้วก็อ่าโฮลี่เบอรี่ก็อาจจะเลือกเป็นพ่อดาร์กไปนะคะ อันนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าตัวฟรีที่มันจะให้น้องสองตัวแล้วนะคะแล้วก็ไปหาตัวเนี่ยค่ะจากอ่าที่เขาให้ฟรีเนาะนะคะ วิหารแล้วก็ตัวของชูครีมเนาะได้จากอ่าบอสกิลนะคะ เราเข้ากิลเนาะเราไปช่วยเขาบริจาคของตีบอสกิลนะคะ เราก็จะได้รับมาแล้วก็ตัวตัว damage หนึ่งตัวค่ะ หาสักตัวเนาะตัวไหนตัวหนึ่งนะคะทุกคนประมาณนี้การอัพเลเวลตัวละครนะคะ ให้อัพตัวที่ใช้งานก่อนนะคะ เช่นถ้าเกิดเรามีตัวตัวแท้งที่ดีแล้วนะคะเซฟก็จะให้อัพนะคะอ่าเลเวลตัวแทงก่อนเพราะเขาจะต้องยืนแทงกับเรา กับอีกอันนึงค่ะ อัพตัว damage เพราะว่าถ้า damage แรงทุกคนเราจะปิดมอนได้ไวตัว heal เราแทบจะไม่ค่อยโดน damage เลยนะคะ ก็อัพเป็นตัว damage เป็นลำดับที่สอง ลำดับที่สามก็ปล่อยให้เป็นตัว heal นะคะ ที่เราจะอัพไปยิ่งถ้าเป็นน้องที่แบบไม่โดน damage เลยอย่างเงี้ยก็คือสบายเลยนะคะ ก็อัพติดไว้สัก ห้าสิบหกสิบ นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าผู้เล่นใหม่เนาะสามารถเข้ามาเล่นได้นะคะ ประมาณนี้ที่ไม่อยู่ใน list ตรงนี้นะคะ ที่เขียนคำว่าไม่ใช้เนี่ยก็คือมันไม่ค่อยได้ใช้งานจริงๆทุกคนแต่ถามว่าถ้าเกิดได้รับมาตอนแรกแบบสุ่มแล้วมันออกมาเงี้ยใช้งานได้ไหมมันก็ใช้ไปก่อนได้ค่ะ แต่อาจจะไม่ได้ดีที่สุดเนาะเพราะว่าดีที่สุดก็จะเรียงตามลำดับที่เซฟแจ้งไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับตัวคุกกี้ที่เซฟแนะนำนะคะสำหรับการลงด่านนั่นเองหรือ Event Mode นะคะ Event Mode เนี่ยมันอาจจะมีการใช้บางตัวที่เป็นเฉพาะเจาะจงแล้วก็อันนั้นนะคะเดี๋ยวเราค่อยๆขยับไปทีละ step ได้ ส่วนใหญ่นะคะสองอ่า rank ข้างบนเนี่ยเป็นตัวที่ปั้นมาแล้วเนี่ยหนึ่งเราลง arena ได้ด้วยนะทุกคนเราสามารถจับกรุ๊ปนะคะสองแถวข้างบนเนี่ยมาทำเป็นทีม arena ได้เลยหนึ่งทีมนะคะส่วนตีบอสกิลพอใช้งานได้นะทุกคนตีบอสกิลอาจจะต้องปั้นตัวอื่นเป็นพิเศษขึ้นมานิดนึงอาจจะลามไปถึง tier A นะคะ ประมาณนี้ก็ค่อยๆปั้นไปนะคะถ้าถ้าปั้นทุกตัวพร้อมกันเลยเนี่ยบางคนทรัพยากรไม่พออาจจะทำให้เล่นลำบากได้นะคะ ถ้าเกิดว่าพุ่งเริ่มเล่นใหม่เนี่ยแนะนำว่าปั้นหนึ่งทีมให้สุดไปเลยสำหรับการลงด่าน แล้วเราฟาร์มเพชรให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วค่อยไป roll หานะคะ ตัวที่ต้องการหรือเอา mileage ไปแลกนั่นเองค่ะโอเคค่ะ หวังว่าเพื่อนๆนะคะ น่าจะได้ guideline ในการปั้นตัวละครเพิ่มมากยิ่งขึ้นเนาะก็สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเซฟขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ใน part ถัดไปค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ แล้วเจอกันค่ะ ขอบคุณการรับชมเลยนะคะ เจอกัน